ความคืบหน้าที่เราตามกันมาต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เกิดเหตุก็คือเรื่องถนนทรุดนั่นเองตอนนี้ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาก็คือทางรฟม.และผู้รับเหมาเนี่ยขอโทษพี่น้องประชาชนก่อนเลยแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เร่งแก้ไขอย่างเต็มที่
ครับ
เมื่อวานเนี่ยขนปูนซีเมนต์มาเทอุดไปแล้วกว่า500คิวก็ตั้งเป้าว่าเดี๋ยวขอ14วันนี่แหละเดี๋ยวคืนผิวจราจรนะคะเจ้าหน้าที่ขนปูนซีเมนต์500คิวมาเทลงพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อปิดปากหลุมแล้วก็รอยรั่วขนาดใหญ่ที่เป็นต้นเหตุให้ดินโคลนไหลเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งการแก้ไขนี้ไม่ใช่แค่เอาดินไปถมนะคะแต่จะใช้เทคนิคพิเศษค่ะคือการเทปูนทำเป็นแท่นก่อสร้าง
โอ้ ครับ
ในระดับความลึกกว่า3เมตร
อื
เพื่อที่จะให้ปูนเนี่ยเซ็ตตัวแล้วก็เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็จะช่วยรับน้ำหนักและเสริมความมั่นใจให้กับอาคารข้างเคียงโดยเฉพาะสน.สามเสนเนี่ยที่อยู่ติดๆกันเนี่ยนะคะ
ม อย่างน้อยจะทำให้ตรงนี้มันแน่นอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
หลังจากที่ฐานปูนเนี่ยแข็งแล้ว
อืม
ทำไงต่อเดี๋ยวจะถมทรายอัดให้แน่น
ครับ
ถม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 แล้วก็จะมีการปิดผิวจราจรคืนผิวการจราจรให้เป็นปกติตั้งเป้าเอาไว้ชัดเจนเลยว่าขอ14วันเท่านั้นแหละเดี๋ยวจะให้พี่น้องใช้ถนนได้ตามเดิมนะคะ
อืม อะตอนแรกก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งใช่ไหม
บอกเป็นเดือน
แต่ตอนนี้ลดลงมาสัก 14 วันอ่ะเดี๋ยวรอดู
บอกว่า 14 วันคือ พอดีมีคนถามท่านผู้ว่าชัชชาติไงว่าเห็นญี่ปุ่นเขาทำแค่7วันเองนะ
เออ แต่ท่านผู้ว่าเขาก็ตอบดีนะ
เขาก็ตอบดีเขาก็อยากรู้ว่าทำยังไงเขาจะได้ทำตามบ้างนะคะก็ถือว่าทุกคนต้องแสวงหาวิธีการร่วมด้วยช่วยกันเพราะก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เคยมีเหตุแบบนี้ในบ้านเราอะเนาะ
เออ ใช่ ใช่ ครับ
ขณะที่นายการผจญอุดมธรรมภักดีผู้ว่าการรฟม.ออกมาแถลงบอกขอรับผิดชอบทุกความเสียหายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ยอมรับตอนนี้ยังตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงได้ไม่เต็มที่เพราะว่าโคลนเนี่ยยังไหลเข้าสถานีอยู่แต่ว่าจากการประเมินเนี่ยก็คาดว่าเกิดจากน้ำประปารั่วในชั้นดินทำให้ชั้นดินแข็งเสียเสถียรภาพแล้วมันก็ทรุดตัวลงอย่างเร็วผิดปกติ
อืม อะ ดู ลองนึกภาพ
ตามภาพนี้
นี่ฮะตามภาพนี้นะคือดินมันหายไปอะ
ค่ะ
ค่ะ
ไหลเข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าซึ่งคุณนึกภาพสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ
มันจะเป็นอุโมงค์
โอ้โหใหญ่ๆเลยนะ
ใช่
ค่ะ
คือดินมันไหลเข้าไปในนั้นหมดอะ
ค่ะ
ก็คือมันองค์ประกอบร่วมอะเนาะมันมีดินที่เป็นโพรงใช่ไหมเป็นโพรงดิน
ค่ะ
แล้วดินที่แข็งๆจากที่แข็งอะมันมีน้ำไปรั่วทำให้ดินมัน
ค่ะ
ใช่
เหลวมันก็เลยไหลลงไป
เออ
ซึ่งการทรุดตัวผิดปกตินี่เองนะคะทำให้ท่อน้ำประปาขนาดใหญ่ฉีกขาด
อืม
น้ำแรงดันสูงก็เลยรั่วออกมานี่แหละก็เลยทำให้ดินอ่อนไงมันก็ไหลทะลักเข้าอุโมงค์ที่เราเล่าไปนี่แหละคุณผู้ชมทางรฟม.ยืนยันว่า
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้น
อืม
ต้องใช้เวลาให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ครับ
เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะคะ
เออ
ก็หวังจะเป็นอย่างนั้นอืม
ขอให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
ส่วนความกังวลของอาคารใกล้เคียงโดยเฉพาะสน.สามเสนล่าสุดนั้นรองผู้ว่ากทม.ยืนยันว่า จากการวัดความเอียงของอาคารพบว่าเอียงเพียง 0.01 มิลลิเมตรก็ถือว่าปลอดภัยนะคะแต่ก็จะมีการติดตั้งเครื่องมือวัดแบบเรียลไทม์ป้องกันการเกิดเหตุเดี๋ยวจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะเอาเป็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็คงจะต้องหามาตรการความปลอดภัยของตัวเจ้าหน้าที่เองด้วยเหมือนกันถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าเข้าไปในอาคารเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเนี่ยเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกหรือ OPD แล้ววันนี้นะคะก็ไปรับบริการได้ตามปกติใดๆก็ตามก็ติดตามข่าวสารของทางโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิดก็แล้วกัน
ครับ
เรื่องนี้ก็เร่งตรวจสอบและแก้ไขกันอย่างเต็มที่ค่ะ
โอ้มันเป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกตกอกตกใจใช่ไหมสุภัสราแล้วถ้าเกิดเหตุอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆแถวไหนตกใจนะ
ใช่ ตกใจค่ะและโดยเฉพาะเมื่อวานนี้มีการประกาศให้เขตดุสิตเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วถ้าใครไปเจออะไรจุกจิกจุกจิกบนถนนมีน้ำซึมอะไรมาหลายคนยิ่งตกใจ
เออ
ระแวง
จริง
ถนนสามเสนค่ะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมถนนเขาบอกว่านี่มาดูให้หน่อยถนนสามเสนถนนมันพองตัวและมีน้ำซึมออกมากลัวจะซ้ำรอยค่ะ8 โมงเช้าของเมื่อวานนี้
โอ้ยตอนเช้าอีกแล้ว
มาเลยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบถนนสามเสนใกล้กับบริษัทเครื่องดื่มชื่อดังจุดนี้ห่างจากจุดถนนยุบแค่2 กิโลเมตรเองไง
ว้าย
โอ้ใกล้ๆกันด้วยไง
เขาก็เลยมีความกังวล
เออ
คือตอนที่ไปถึงเจ้าหน้าที่พบว่าผิวถนนมันพองตัวเป็นแอ่งลักษณะเล็กๆแล้วก็มีน้ำซึมออกมา
อืม
มันคือเรื่องของเรื่องมันคล้ายๆกับเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการถนนยุบ
เข้าใจได้ที่คนเขาจะคิดแบบนั้น
มันคล้ายๆกัน
ครับ
ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบนี้เอาในช่วงที่รอการตรวจสอบตั้งกรวยกั้นพื้นที่นะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าแม้ว่าจุดนี้จะอยู่ตามแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าเช่นเดียวกับจุดที่เกิดเหตุการณ์ถนนยุบแต่คาดว่าการพองตัวและน้ำซึมเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นนะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ประสานผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบแล้วทีนี้ไปดูชาวบ้านกันบ้างค่ะชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดน้ำซึมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเห็นน้ำซึมผิวถนนตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแล้วจนถึงเช้าเมื่อวานเนี้ยเขาไปเจอว่าเวลารถวิ่งผ่านมันน้ำมันซึมออกมา
อ้าว เออ
มันกระชอกออกมาทั้งที่มันไม่มีฝนตก
เออ อ๋อก็งงสิน้ำมันมาจากไหน
และน้ำมัน มาจากไหนก็เลยเชื่อว่าน้ำมันมาจากใต้ดินหรือเปล่าเกิดความกังวลก็เลยกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำนะคะ
เออ ครับ
เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ ทีนี้ไปถามคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะพร้อมด้วยการประปานครหลวงและสำนักการโยธาไปตรวจจุดที่น้ำซึมไปเลย
อืม
ประชาชนร้องเรียนมาก็ต้องรีบไปตรวจสอบระบุแบบนี้นะคะถนนมีรอยเซาะถึงชั้นดินจนน้ำซึม
โอ
แสดง้ว่าอาจมีการรั่วของท่อประปา
เออ
อาจจะ
นี่ท่านผู้ว่าอยู่นี่เลยเนี่ย
แต่ยืนยันว่าเป็นคนละกรณีกับเหตุการณ์ถนนยุบนะ
คนละเคสนะคนละเคสอืม
วอนประชาชนอย่าพึ่งวิตกกังวลนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณชัชชาติท่านผู้ว่าเนี่ยบอกว่าก็ขอบคุณนะที่ช่วยเป็นหูเป็นตาและจะเดินหน้าซ่อมแซมถนนทันทีค่ะส่วนการประปานครหลวงแจ้งเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับผลของการตรวจสอบว่าจุดนี้นะมันมีการปรับระบบสูบจ่ายน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ
ครับ อืม
เพราะว่าท่อน้ำหน้าโรงพยาบาลวชิระมันเกิดการเสียหายพอมันมีแรงดันขึ้นในท่อประปาเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำมันดันสูงขึ้นจนเกิดการรั่วซึมขึ้นมานะคะ
ครับ
ทีนี้ล่าสุดค่ะอันนี้เป็นภาพช่วงกลางวัน
เออ
มา 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เป็นไง
คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าแต่เป็นการติดตามความคืบหน้าจุดที่เกิดถนนยุบนะ
โอ้โหนายกมา เออ อืม
ไปดูซิที่สั่งปูนทรายเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นี่
มีการสั่งปูนเพิ่มจาก500คิวเป็น775คิวใช้กระสอบทรายหินคลุกมาเทเพิ่มด้วยค่ะ
ครับ
นายกบอกแบบนี้บอกว่าการคืนผิวถนนจราจรอาจจะใช้เวลาประมาณ14วันเพราะว่าจุดที่ถนนยุบมันต้องมีการถมดินใช้ปริมาณไม่ต่ำกว่า 15,000 คิว
โอ้
แต่จะเร่งดำเนินการเปิดจราจรให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของสถานีตำรวจนครบาลสามเสน
อืม
ผลออกมาแล้วใช่ไหมคะเอียงนิดเดียว
ค่ะ
อาๆยังแข็งแรงอยู่นะ
ยังแข็งแรง ท่านยืนยันให้ยังแข็งแรงเพราะว่าเสาเข็ม แม้ว่ามันจะหักไปแต่ว่าตรวจสอบอาคารแล้วนะคะนิดเดียวนะคะโดยหลังจากนี้การซ่อมแซมฟื้นฟูทุกส่วนเช่นเดียวกับการก่อสร้างรถไฟฟ้าก็จะยังคงดำเนินต่อไปก็เป็นกระบวนการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ไขปัญหานี้ของทีมงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอย่างแรกเลยซ่อมแซมถนนก่อน
ครับ
2หลังจากนี้ไปจะ ก่อสร้างรถไฟฟ้าอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย
ใช่
ก็จะมีการวางแผนต่อไปค่ะ
อืมเอาจริงๆนะเรื่องการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเขาทำกันมานานมากแล้วนะมันมีวิธีการมีองค์ความรู้เยอะแยะไปหมดอะอยู่ที่ว่าเราสร้างมันด้วยมาตรฐานแบบไหน
ค่ะ
ต้องพูดอย่างนี้จริงๆอืมอ่ะ
เปิดประเด็นไว้ดีคุณชนะเยี่ยม